อากาศสวัสดีครับกราบสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านครับ ครับมาพบมาเจอกันนะครับ หลังจากแอดวิไลไปทับธุระปาปังนะครับ ไปร่วมงาน ทอดเทียนประจำปีเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ช่วงบ่ายก็รีบมานะครับ เอาแนวทางมาฝาก FC คุณพ่อคุณแม่กัน ตอนนี้นะครับหลังจากนั้นแอดวิไลก็ปล่อยไปแล้วนะครับ หนึ่งคลิปนะครับก็คือ ถ่ายภาพบรรยากาศงานทอดเทียนมาให้เบิ่งพร้อมนะครับ เป็นแนวทางของแม่เกสรนะครับผ่านไป ครับมาในคลิปนี้นะครับ จะเป็นตัวเลขแนวทางนะครับ ที่แอดวิไลได้เกริ่นไว้นะครับก็คือ สรุปสำนักที่ชนกันครับ FC อันดับ 1 ถึงอันดับ 5 นะครับ แอดวิไลกับแม่บ้านมารวมกันเช็คเบื้องแล้ว นะครับเช็คตัวเลขแนวทาง สำนักที่เฮ้า ติดตามอยู่นี่นะครับว่าตัวใด นะครับที่ชนกันหลายที่สุดนะครับ อันดับ 1 ถึงอันดับ 5 แอดวิไลจะมาสรุปให้เบิ่งกันนะครับ ตัวเลขที่ชนกันเยอะที่สุดนะครับ ครับงานทอดเทียนก็เสร็จสิ้นไปด้วยดีนะครับก็ ถือว่าเดินทางมาหลายนะครับ ญาติธรรมนะครับ งานทอดเทียน เป็นประเพณีของไทยอีสานเฮานะครับ ที่ปฏิบัติเคยเฮ็ดเคยทำมา ตั้งแต่โบราณกาลตั้งแต่พ่อแต่แม่มานะครับ ประเพณี นี่นะครับน่าติดตามสนใจกันนะครับ เพราะว่าน่าอนุรักษ์ไว้นะครับ ประเพณีทอดเทียนนะครับ
ข้าจะฆ่าพวกมันแน่ ถือว่าโชคดีของพวกเจ้า
ครับกระมวลซื่นกันไปนะครับ กินข้าวกินน้ำร่วมกันนะครับ เป็นประเพณีวัดต่อวัดบ้านต่อบ้านนะครับ เสื่อมความสัมพันธไมตรี นะครับนำต้นเทียนต้นดอกเงินนะครับ มาจัดถวายในช่วงเทศกาล3 เดือนไตรมาสเข้าพรรษานี้นะครับ จะจัดทุกปี
ชายคนนั้นเป็นฮ่องเต้จริงๆ จะปล่อยพวกเราไปง่ายๆได้ยังไง เป็นไปได้ยังไงที่จะปล่อยเราไปง่ายๆเขาต้องอยู่ที่นี่แน่
ตัวเลขที่ชนกันนะครับ
ใครจะมาหลอกเรา
ตัวเลขที่ชนกันนะครับ
มันเป็นแบบนั้นแหละ
แอดได้เขียนตัวหนังสือผิดระบาดนี่ FC
เราต้องหาฮ่องเต้
ตัวเลขที่ชนกันนะครับ
จะลงโทษได้ดีพวกผู้หญิง
อันดับ 1 ถึงอันดับ 5 นะครับ
ให้ข้าหายทุกอย่าง
ตัวเลขที่ชนกัน1ถึง5นะครับ
ยอมรับฉัน
งวดประจำวันที่1
ตอนนี้เราจะต้อง
สิงหาคมครับ ตัวเลขที่ชนกันนะครับ68
แกเยอะๆไม่ต้องตกใจ
ครับมาเบิ่งกันนะครับใส่เวลาบ่โดนนะครับเพราะว่าเช็คมาแล้วนะครับเดี๋ยวแป๊บเดียวแอดวิไลตีตารางแป๊บเดียวนะครับ
ท่านจากผมดูเป็นสิ่งของ ส่วนใหญ่ได้ยินแค่ชื่อเสียงของท่านแต่ไม่รู้จักท่าน ข้าต้องการจัดงานเลี้ยงต้อนรับท่านกลับมาในงานเลี้ยงจะสถาปนาท่านเป็นองค์ยิ่งใหญ่
ครับตีตารางแป๊บเดียวนะครับ
เสี่ยวฉางเป็นเจ้า ถ้าไม่ใช่เพราะเจ้าในปีนั้นข้าคงไม่มีทางที่จะขึ้นครองอำนาจได้ง่ายๆและอาณาจักรราชญาติก็คงไม่มีความรุ่งเรืองเช่นนี้ ความสามารถของเจ้าอย่าว่าแต่ตำแหน่งองค์ยิ่งใหญ่
ครับเตรียมเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็น เดี๋ยวแอดวิไลจะพาเขียนใส่เวลาบอดนนะครับ อันดับหนึ่งงวดนี้นะครับมาเบิ่งกัน นี่คืออันดับหนึ่งนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่อันดับหนึ่งอันดับสอง อันดับสาม อันดับที่สี่อันดับที่ห้านะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับตัวเลขที่ชนกันงวดนี้นะครับมาแห้งที่สุดก็คือ นะครับเดี๋ยวแอดวิไลปรับมุมกล้องให้นิดนึง
เขาบอกว่าเขาพบองค์ยิ่งใหญ่แล้ว
นะครับอันดับหนึ่งได้แก่นะครับ อันดับหนึ่งได้แก่49ครับ49นะครับ FC ก็จะชัดเจนนะครับอันดับหนึ่ง49อันดับที่สองครับมีสองชุดนะครับอันดับที่สอง ได้แก่4 7 3 9นี่คืออันดับที่สองนะครับ ต่อไปอันดับที่สาม อันดับที่สามนี่มีชุดเดียวนะครับ FC อันดับที่สามที่ชนกัน เป็นอันดับที่สามครับคือ6 0นะครับอันดับสามคือ60อันดับที่สี่ ก็มีเม็ดเดียวคือกันโคโลนะครับมีเม็ดเดียวเหมือนกันอันดับที่สี่คือ3 7นี่คืออันดับที่สี่ อันดับห้านี่มี1 2 3มี7ชุดนะครับอันดับ5จะมี7ชุด สำหรับคลิปนี้นะครับแอดวิไลฝากให้ FC นะครับฝากแชร์ออกไปนะครับ เพราะว่าเป็น คลิปที่ FC รอคือกันนะครับอันดับ1ถึงอันดับ5ตัวเลขที่ชนกันเยอะที่สุดนะครับ เอาเริ่มกันเลยนะครับอันดับ5จะมีอยู่7ชุดเริ่มจาก ชุดแรกครับคือ68ครับ ชุดที่2ครับ 34นี่คือชนอันดับที่5นะครับ ต่อไปครับชุดที่3คือ57 57นะครับ คุณพ่อคุณแม่เขียนตามเลย อันดับต่อไปครับ ชุดที่4 48ครับ อยู่ในอันดับ5นะครับชุดต่อไปครับคือ0
เสื้อผ้ามากขนาด
8อีก2ชุดสุดท้ายนะครับก็คือ
ฐานะ
5 9อันดับ5จะหลายชุดแน่นะครับ แล้วก็ ชุดสุดท้ายครับคือ90อันนี้คืออันดับที่5นะครับจะมีอยู่7ชุด เดี๋ยวแอดวิไลขอทวนนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ เบิ้งให้ดีแอดวิไลจะทวนให้เบิ้งอีกรอบนึง นะครับเบิ้งให้ดี แอดวิไลจะทวนให้เบิ้ง อันดับที่1ครับงวดนี้นะครับ1สิงหาคมคือ49อันดับที่1 49นะครับชนกัน อยู่ที่10สำนักนะครับเนี่ย49ชนกันที่10สำนัก ต่อไปอันดับที่2อันดับที่2ชนกันอยู่ที่ บอแมนนะครับ ครับ ชนกันที่5 6สำนัก47กับ39นะครับ ถือว่าหลายขึ้นกัน60ชนกัน นะครับอันดับที่3นี่คือ60เม็ดเดียวนะครับ นี่คือชนกัน อันรองอันดับ3ต่อไปอันดับ4 37เม็ดเดียวเหมือนกันนี่ครับคืออันดับ4อันดับที่5นะครับเบิ้งให้ดี อันดับที่5จะมีอยู่7ชุดฟังนะครับ68 43 57 48 08 59 90 FC จะถามนะครับบางคนว่าที่คัดออกมานี่เป็นบนหรือลาง รัฐบาลไทยก็มีบนมีลางครับ FC แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับที่คัดออกมานี่ แอดวิไลจะบอก FC ชัดเจนเลยก็คือ มันจะมีสูตรแยกบนแยกล่างแล้วก็สูตรมัดร่วมกันนะครับบ่สามารถที่จะแยกแยะให้ FC ได้นะครับ เอาง่ายๆครับก็คือมันมีสูตร แยกบนแยกล่างแล้วก็สูตรมัดร่วมบนล่างนะครับอยู่ในนี่นะครับอันดับ1ถึงอันดับ5นี่ คงจะเข้าใจชัดเจนนะครับเพราะว่าแอดวิไลก็อธิบายอย่างชัดเจน อันดับที่1มี1ชุดอันดับที่2มี2ชุดนี่ครับตามระดับ 49 47 39นี่อยู่อันดับ 2 60 อยู่อันดับที่ 3 อันดับที่ 4 คือ 37 อันดับที่ 5 มี 7 ชุด 68 34 57 48 08 59 90 เอาฝากแชร์ไปนะครับ คลิปนี้ FC รอคอยกันหลายนะครับ มื้อนี้แอดวิไลสรุปให้นะครับก็คือ สรุปให้วันที่ ครับมื้อนี้วันที่ 30 นะครับมื้อนี้ สรุปให้วันที่ 30 กค 68เอาสรุปเร็วนะครับ เพราะว่า FC จะได้ตามหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลให้ท่านนะครับ ถือว่าสรุปแล้วนะครับ อันดับ 1 ถึงอันดับ 5ไอคลิปนี้จากลากันไปให้ FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องอยู่ดีมีแห้งนะครับ ให้สกๆมันๆกัน สวัสดีครับ